นานมาแล้วมีคนตัดไม้ผู้ซื่อสัตย์คนหนึ่ง ได้ตัดไม้ และเต็มไปด้วยคุณธรรม แต่เสือกทำให้โลกร้อน เอาเข้าไป วันหนึ่งเขาได้มาตัดไม้แถวๆบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง น้ำค้างเสือกเยอะ ทำให้มือเขาลื่น แล้วขวานไม้ก็ตกลงไป
อ๋อ
โชคร้ายที่เขาเก็บไม่ได้เพราะว่า
ข้าทำขวานตก ช่วยด้วยใครก็ได้ข้าว่ายน้ำไม่เป็น
เขาว่ายน้ำไม่เป็น
สงสัยเรื่องนี้
ทันเอง
รู้ไหมเรื่องนี้ขาดอะไรเทวดาไง
ต่อไปเทวดาก็ได้ขึ้นมาณที่ที่เขาสิงสถิตไว้เขาเห็นเขาได้ยินคนช่วยขอความช่วยเหลือข้างบน เขาเลยขึ้นไป
ขาดยังไงคะ
กำลังขึ้นไปอยู่
อ้อท่านคือใคร
ถ้าข้าคือเทวดาที่อยู่ในแอ่งน้ำนี้
นี่ครับแอ่งน้ำ
เจ้า
เห็นขวาน
ข้าช่วยเหรอ
เห็นขวานของข้าหรือเปล่าข้าทำตกไว้
ไม่เห็น
เดี๋ยว
มุดอยู่ในรู
ขอ ฮะเราเจอแล้ว อันนี้ใช่ขวานของเจ้าหรือเปล่า
ขวานเพชร
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วอันนี้ล่ะ
ข้าไม่เคยไม่ใช่เหมือนกันข้าเงินไม่พอก็ไม่ใช่อีกอะ
เอาเข้าไป
แล้วอันนี้ล่ะ
ข้าจนกว่านั้นก็ไม่ใช่อีกครับ
แล้วอันนี้อะครับ
อันนี้ก็ใช่อยู่ครับ
อ่ะ
ครับเจ้าเป็นคนที่มีคุณธรรมข้าขอให้ขวาน
แตก
เจ้าอันนี้ด้วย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 
และคนตัดไม้คนนั้น
ข้าไป
ก็
ข้าไปแล้วข้าบินขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว
แล้วข้าก็จะไม่รับของสิ่งนี้
เอา
เพราะข้า
เข้าไป
เมฟเกินเมฟเกิน
สำหรับวันนี้ก็เวอร์ชันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ
หลังจากนั้นเมื่อคนตัดไม้ได้ขวานแล้วเขาก็เดินกลับบ้านของเขา เอา โอ้โหเดินเร็วมาก
เจ้า เมื่อกี้ข้าเห็นนะว่าเจ้าเอาดาบเอ้ยเอา
เอาเข้าไปในห้องแล้ว เอาไปคุยกันดีๆ โอ้โห
อ้าวเจ้าอย่าหลบหน้าข้า เจ้ากลับมาดีๆ
เอาเข้าไป
เจ้า
จากโคโบ
ฮัลโหลสวัสดี
ไหนขอข้าขอดูดาบเพชรเจ้าหน่อย
ขวาน
เออขวาน โอ้โหสวยจริงๆเจ้าไปเอามาจากไหนเหรอ
เอาก็ไหนบอกดูหมดแล้ว
ก็เล่าไปแล้วไม่ใช่เหรอท่าน
ผมลืมครับผมเป็นโรคความจำเสื่อม
โอเค
งั้นเรา
หลังจากนั้น
แยกกันดีกว่า
เจ้าคนนี้มันก็เลยลองไปบ้าง หลังจากนั้นไอ้เจ้าเล่ห์ตัดไม้ก็ได้ไปตัดไม้ต้นเดียวกับที่ไอ้นั่นไปตัด แล้วก็แซงทำขวานตก เพราะคราวนี้
ขวานฉันตกไปแล้วใครก็ได้เก็บไปที
อ๋อนั่นเสียงใครเนาะ
อ้าวทำไมเทวดาเสียงแปลกไปหรือว่าเป็นอะไรครับคุณเทวดา
อ๋อแช่น้ำนานไปหน่อยนะ หวัดกิน
ขวานกิน
เป็นหวัดใช่ไหม
เอาละ หลังจากนั้น
อ้าวท่าน
เมื่อกี้
เจ้ามีอะไรให้ท่าน เจ้ามีอะไรให้ข้าช่วยเหรอ
พอดีว่าเมื่อกี้ข้าทำขวานไม้เอ้ยขวานของฉันตกไปใครก็ได้คุณช่วยเก็บให้ผมทีผมว่ายน้ำไม่เป็น
อันนี้ใช่ขวานของเจ้าไหม
ใช่อันนี้แหละใช่เลย
แต่
นี่
แล้วอันนี้ล่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่ อันนี้ก็ใช่อีก
อันนี้ก็ใช่ใช่หมดเลย
แล้วอันนี้ล่ะไหนบอกเจ้าว่ายน้ำไม่เป็นไง
เอา <laughs> ความแตก
แล้วอันนี้ล่ะ
ใช่
แล้วอันนี้ล่ะ
นี่ก็ใช่อีก
เอา
แล้วอันนี้ล่ะ
ก็ใช่อีกแล้ว
แต่
ทั้งเลย
เทวดาสามารถจับไต่ได้เพราะเทวดาเป็น CIA เอา เพราะฉะนั้นเทวดาจึงรู้และจึงไม่ให้ขวานใดๆทั้งสิ้น
หนึ่ง
เอาอันนี้ไปละกัน
หนึ่ง
โธ่
ใส่คอผ่านเอ็มบอย
เอาครับ แช่น้ำ
สมน้ำหน้าเจ้าคนชั่วจงตายซะ
เอาเข้าไปเอาเข้าไป แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาๆหน่อยครับท่านเทวดาข้ากลัวแล้ว
ยอม
เดี๋ยวเซิร์ฟจะพัง
แล้ว คนตัดไม้ จอมเจ้าเล่ห์ก็เลยกลับบ้านไปอย่างมือเปล่าและเสือกทำไม้ตัวเองเสือกไม่มีขวานตัดอีกเลย
ก็เสียขวานไป ที่น่าได้
ทีหลังคงต้องเจ็บมือตัดแล้วล่ะครับ จบแล้ว
ปุ๊บสวัสดีครับ
เมื่อเขาตัดต้นไม้ต้นหนึ่งไป มือเขาลื่นเพราะฝนทำให้ขวานเขาตกลงมา กูก็ตก
โอ้ยช่วยด้วยเก็บขวานไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็น
กูก็ตกพร้อมขวาน กูก็ตกพร้อมขวานอ๋อกูว่า แต่ช่างตัดไม้นั้น
โอ้ย skeleton ยิง
<laughs> คัด
ใครก็ได้ช่วยทีเขาตะโกนออกมา
เออ
ทันใดนั้นเอง มีเทวดาขึ้นมาจากในแอ่งน้ำเป็นที่สิงสถิตของเขา
โอ๊ยเทวดาขึ้นช้าจัง
บอก เจ้ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
เทวดาทำไมไม่ใส่ชุดเลย
ข้าทำขวานตกน้ำ
ข้าอันนี้ใช่ขวานของเจ้าหรือเปล่า
ตอบว่าอะไรอ่ะไม่รู้
ใช่ไหม
อันนี้ใช่ขวานของเจ้าหรือเปล่า
ตอบว่าอะไรอ่ะ
เนี่ยดาบขวานเพชรเนี่ยเป็นของเจ้าหรือเปล่า
ตอบว่าอะไรอ่ะ
ที่เจ้า
ใช่หรือเปล่า ไอ้ที่
ตอบว่าอะไรเลือก
ตกน้ำไปเมื่อกี้
เอ้ย ไม่เคย